สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรงเรียนบ้านคลองสาริกา วันนี้พวกเรานักเรียนชั้นป.6 จะมาเล่าถึงลักษณะต่างๆของเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพ ซึ่งตัวละครที่เราจะมานำเสนอนะคะ ก็มีทั้งหมด 3 ตัวคือ มัจฉานุ หนุมาน และไมยราพ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ซึ่งตัวแรกนะคะก็จะเป็นใครไปไม่ได้ก็คือหนุมาน หนุมานนะคะ มีความชาญฉลาดและเก่งกาจทั้งเรื่องการรบและการวางแผน นิสัยลักษณะของหนุมานนะคะ เป็นลิงเผือกตัวสีขาว นิสัยซื่อสัตย์ไม่หักหลังพระราม จึงทำให้พระรามเนี่ยยกหนุมานเป็นทหารเอกของพระราม และความพิเศษความสามารถพิเศษของหนุมานเนี่ยคือหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ จึงทำให้ มัจฉานุเนี่ยเชื่อว่า หนุมานเนี่ยเป็นพ่อแท้ๆของมัจฉานุ ก็เท่านี้เลยค่ะไปฟังของมัจฉานุ
มัจฉานุนั้นในเรื่องลูกบุญธรรมและทหารของไมยราพเจ้าแห่งเมืองบาดาล โดยไมยราพมอบหมายให้ไปเฝ้า ทางเข้าสู่เมืองบาดาล เพื่อป้องกันไม่ให้ใครไปช่วยพระรามได้ มัจฉานุนั้นมีลักษณะร่างกาย เหมือนลิง แต่มีครีบเหมือนปลา มีความคล่องแคล่วว่องไว กตัญญู ซื่อสัตย์ และไม่หักหลัง ไปฟังของไมยราพได้
สุดท้ายนี้ตัวละครสำคัญมากที่สุดนั่นคือไมยราพเจ้าแห่งเมืองบาดาล ลักษณะของไมยราพนั้นคือ กายสีม่วงอ่อน ยอดมงกุฎยอด กนก ปากขบในตาจระเข้และมีเวทมนต์ สะกดทับได้ ความสามารถของไมยราพนั้นคือ มีความเก่งกาจฉลาดและรอบคอบ เห็นได้จากการที่ไมยราพเอาหัวใจไปซ่อนไว้แมลงภู่ จึงไม่สามารถฆ่าไมยราพตายนอกจากค้นหาแมลงภู่เจอ และฆ่าแมลงภู่ตัวนั้นได้ นับว่าเป็นยักษ์ที่เก่งกาจมากเลยทีเดียว
ขอบคุณค่ะ